คำเหล่านี้ในภาษาอังกฤษสะกดยังไงกันแน่ episode นี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ อาจารย์เศรษฐวุฒิจาก BusinessEnglish นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริง ๆ แล้วคำคำนี้สะกดแบบไหนกันแน่ จริง ๆ แล้วคำว่า color ที่แปลว่าสี สามารถสะกดได้ทั้งสองแบบนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย or อันนี้จะเป็นการสะกดแบบอเมริกัน แต่ถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วย our อันนี้จะเป็นแบบ British ครับ นอกจากนี้ยังมีคำอื่น ๆ ที่สะกดแบบนี้ด้วย เช่นคำว่า labor แปลว่าแรงงาน หรือคำว่า honor ที่แปลว่าเกียรตินั่นเองครับ คำกริยาบางคำก็สะกดไม่เหมือนกันนะครับ เช่นคำว่า analyze ที่แปลว่า วิเคราะห์ ถ้าเป็นแบบอเมริกันก็จะสะกดด้วยตัว Z หรือตัว Z แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ British เราก็จะสะกดด้วยตัว S ครับ ซึ่งก็จะเหมือนอีกคำหนึ่งครับ คือคำว่า realize นะครับ ตัว Z จะเป็นแบบอเมริกัน ตัว S จะเป็นแบบ British ครับ คำสุดท้ายที่อยากจะแนะนำใน episode นี้ครับ ก็คือคำว่า gray ที่แปลว่าสีเทา คำคำนี้สะกดได้ทั้งตัว A แล้วก็ตัว E ครับ ถ้าสะกดด้วยตัว A วิธีการจำง่ายๆก็คือ A มาจาก American ดังนั้นนี่จึงเป็นวิธีการสะกดแบบ American ครับ แต่ถ้าเกิดว่าสะกดด้วยตัว E วิธีการจำง่ายๆ E England ประเทศอังกฤษ ดังนั้นตัว E สะกดแบบนี้จึงเป็นการสะกดแบบ British นั่นเองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ArtsEngABAC ในช่องทางต่างๆ ด้วยนะครับ และถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืม ArtsEngABAC ครับ